อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 20 นะครับ มิถุนายน พ.ศ. 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงนะครับ 10 โมงกับ 11 นาทีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมมาเปิดที่ร้าน แต่เช้าเลยเพราะว่า มีลูกค้า <laughs> มาจากราชบุรี เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเขาเดินทางแล้วตอนนี้เขาตอนที่โทรมาตอน 9:30 เขาบอกอยู่วังมะนาวแล้วนี่ก็น่าจะใกล้จะถึงแล้วมั้งคงจะแวะกินข้าวกินอะไรก่อนแหละครับก็จะมาดูชวนชม ไซส์6นิ้วไซส์6นิ้วกับ8นิ้วนะครับก็คุณพี่เดินทางปลอดภัยนะครับก็ผมมาแล้วผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ออกในเนี่ยครับมาลงขายของอ่ะ อันนี้ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับอยู่ในกระถาง2ปี๊บก้นตื้นนะครับต้นนี้ก็ขอขาย 2,000 บาทนะครับใหญ่ๆ เต็มกระถางแล้วนะครับนี่ นะครับแล้วก็มี3ต้น500นะครับที่ลงขายเมื่อวานนะครับ ก็ยังมีลูกค้าสั่งชุดไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวลูกค้าทักมาบอกอีกทีครับนี่ชุด1ชุด1ชุด2ชุด3นะครับชุด4นะครับชุด4มี2สีในต้นเดียวนี่แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับนี่ที่ดอกกำลังจะบานนี่3ต้น500ก็ใครต้องการก็สั่งมา3ต้น500นะครับขอค่าส่ง60นะครับไซส์กระถาง8นิ้วใหญ่ๆนี่ผมจัดชุดไว้ก็มีอยู่5ชุดนะ มีอยู่5ชุดนะครับก็เข้าไปดูคลิปเมื่อวานแล้วกัน3ต้น500ขอค่าส่ง60นะครับ ใครจะซื้อแบบเยอะเลยก็ซื้อเท่าไหร่ดีล่ะผมให้8ต้นพันนะครับ8ต้นพันขอค่าส่ง100บาทนะครับ8ต้นพันขอค่าส่ง100บาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาใครจะซื้อไปขายเดี๋ยวเข้ามาคัดไม้ไปขายเลยครับใครจะซื้อไปขายเข้ามาคัดไม้ไปขายได้เลยใส่รถไปเลยครับ ผมก็ไม่ค่อยมีถุงไม่ค่อยมีอะไรใส่แหม10-20 ต้นนะเนาะมันใส่ถุงใหญ่ๆมันก็ เบียดนะครับเนี่ยใครจะเข้ามาคัดไปขายผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับนี่ บอกกันผ่านสื่อไปเลยครับเนี่ย นะครับเข้ามาเลือกเข้ามาลื้อกันดูได้ครับแล้วก็ วันขอชี้แจงลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจนี่ไซส์8ต้น500นี่ไซส์8ต้น500ไม้คละสีคละแบบนะครับไม้คละสีคละแบบเมื่อเช้าก็เพิ่งโดนต่อว่ามาว่าทำไมไม่สวยเหมือนในคลิปทำไมไม่มีดอกบานไปเลยนะครับไม้ไซส์8ต้น500ไม้คละสีคละแบบจะไปประมาณอย่างนี้นะครับหรือไปแค่ดอกตุมๆอย่างนี้นะครับ ไอ้ดอกบานๆอย่างเงี้ยดอกบานๆที่ผมจัดชุดอย่างเงี้ยนะครับ พอต้นไม้จะเดินทางเนี่ยผมจะเด็ดออกนะครับผมจะเด็ดออกเพราะว่ากันยอดเน่าเพราะส่วนใหญ่ต้นไม้ตอนนี้เมื่อคืนฝนก็ตกเมื่อวานฝนก็ตกเมื่อเรือนฝนก็ตกนะครับฝนตกแล้วยอดมันจะเสีย พอไม้ไปอบอยู่ในกล่องเนี่ยยอดตรงเนี้ยเนี่ยยอดที่อยู่กับขั้วดอกตรงเนี้ยมันจะเสียมันจะเน่าแล้วทำให้กิ่งเน่านะครับผมจะเด็ดออกนะถ้าลูกค้าท่านใดไม่ให้เด็ดออกก็บอกผมแล้วกันว่าไม่ต้องเด็ดของพี่นะอะไรเงี้ยถ้า ถ้าช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนนี่ผมจะส่งไม้ไปให้ลูกค้าท่านใดที่มันเป็นดอกบานที่สั่งจัดชุดอย่างเงี้ยที่มันเป็นดอกบานอย่างเงี้ยนะครับถ้าดอกบานๆแฉ่งๆอย่างเงี้ยผมจะเด็ดออกเลยถ้าตูมๆอย่างนี้ผมจะยังไม่เด็ดนะครับหรือกำลังจะบานผมจะยังไม่เด็ดแต่ถ้าบานแฉ่งอย่างนี้แล้วบานอย่างนี้แล้วผมเด็ดเลยนะครับเพราะว่าพอไปอยู่ในกล่องเนี่ยมันจะอบร้อนแล้วทำให้ขั้วมันเน่าทำให้ยอดมันเสียนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจแต่ผมก็บอกทุกคลิปนะว่าผมจะทำอะไรกับต้นไม้นะครับแล้วไม้ไซส์8ต้น500เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ย มันก็จะเป็นคละสีคละแบบมีใหญ่มีเล็กแต่ไม่ใช่เล็กจ่อยหลอยนะครับก็คือมีใหญ่มีเล็กปนไปแล้วก็จะไปนี่ไปเป็นแทงตุมๆอย่างนี้นะครับ หรือกำลังจะแทงตูมอย่างนี้นะครับหรือกำลังจะบานแบบนี้นะครับนี่ไม่ใช่ไปแบบดอกบานแฉ่งไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเน่า แล้วก็เป็นไม้คละนะครับเพราะว่า ไม้ที่จัดชุดที่ผมทำนี่เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแบบนี้นะครับ นี่ครับไม้ที่จัดชุดแบบนี้นะครับก็จะเป็น6ต้น500อย่างนี้นะครับผมก็จะจัดชุดให้ลูกแบบฟิกดอกให้ลูกค้าว่าลูกค้าให้ลูกค้าพอใจเลยนะครับก็จะคัดดอกที่มันแทงบานแล้วอย่างนี้ แต่พอเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเด็ดออกนะครับนอกจากว่าแบบมันบานยังไม่เยอะหรือว่าลูกค้าสั่งบอกว่าไม่ต้องเด็ดนะ เนี่ย อย่างเงี้ยนี่ลูกค้ารบกวนถ้าลูกค้าโอนตังให้ด้วยนะครับผมจัดต้นไม้ให้เรียบร้อยแล้วนะมีกี่เจ้า1เจ้า2เจ้า3เจ้า4เจ้า5เจ้านะครับแล้วก็ไหนเจ้าหนึ่งนี่6เจ้านี่6เจ้านี่นะครับนี่ท่านลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้โอนตังช่วยโอนตังให้ผมทีนะครับ ผมยังไม่ได้แพ็คไม้เลยเนี่ยวันนี้เมื่อเช้าก็แพ็คไป15เจ้าเองนะครับเพราะว่าเนี่ยรอลูกค้า6เจ้า7เจ้าเนี่ยยังไม่ได้โอนตัง8เจ้าด้วยยังไม่ได้โอนตังนะครับ ก็แทนที่จะได้แพ็คเมื่อคืนก็ยังไม่ได้เพราะรอการโอนตังเพราะของผมนี่ขอโอนตังก่อนนะครับแล้วส่งต้นไม้ให้ต้นไม้มีเป็นพันๆหมื่นๆต้นครับไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้ต้นไม้นะครับนอกจากว่าไลน์หรือแชทหายก็เนี่ยครับมีลูกค้าเจ้าหนึ่งของคุณพี่อะไรอ่ะผมทำไลน์ก็คืออยู่ๆมันก็หายไปผมก็ไม่รู้ผมก็นึกว่าผมส่งของเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอเขามาทวงผมก็เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ก็เลยแบบลองไปดูอ๋อไลน์ของเขาหายไปก็ต้องขอใหม่นี่วันนี้เดินทางแล้วนะครับมีต้นใหญ่ กระถางจานต้นหนึ่งแล้วก็18ต้นพันชุดหนึ่งนะครับก็ขออภัยคุณพี่อย่างมากเลยเพราะว่าบางทีมันโอ้โหลูกค้ามันหลายคนอ่ะบางทีมันก็หายนี่ชมพูทรัพย์เจริญ สวยๆเลยเนี่ยครับถ้าผมหยิบต้นนี้ไปให้ท่านลูกค้าท่านใดนะครับเนี่ยผมก็จะเด็ดไอ้ดอกบานเนี่ยออกนะครับจะเหลือแต่ตุมๆไปนะครับให้เป็นการ กันเน่าเพราะว่าตอนเนี้ยช่วงเนี้ยมันช่วงหน้าฝนนะครับฝนตกทุกวันแถวนี้แถวบ้านผมฝนตกเกือบทุกวันเลยเพราะนั้นถ้าดอกไปเนี่ยพอดอกไปพอมันไปอยู่ในกล่องมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วมันจะทำให้ยอดเน่าแล้วลูกค้าไม่รู้หรอกพอไปถึงถ้าลูกค้าลงปลูกก็ พอไปออกจากกล่องก็ดำแล้วนะครับเพราะว่า พวกเนี้ยใช้เวลาแค่ไม่ถึง24ชั่วโมงมันยอดก็เสียแล้วครับเพราะว่าไม้มันเป็นไม้อวบน้ำ ชวนชมเป็นไม้อวบน้ำนะครับไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งเพราะฉะนั้นในตัวเขามีแต่น้ำเพราะฉะนั้นการเน่าการอะไรจะเกิดขึ้นง่ายเหมือนผิวเราอ่อนบางนะครับเจออะไรกระแทกหน่อยก็ช้ำนั่นแหละ นะครับก็อยากจะทำความเข้าใจท่านลูกค้านะครับวันนี้โดนต่อว่าแต่เช้าเลยผมก็งงเอ๊ะเขาสั่งไม้8ต้น500นี่ไม้คะสีคะแบบเขาบอกว่าไม่สวยเหมือนในคลิปไม่มีไม่สวยเหมือนในคลิปต้นไม่ใหญ่ ไม้มันเป็นไม้คะครับมันจะไปแบบนี้ด้วยนะครับแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยติดดอกตูมอย่างนี้ด้วยแต่ดอกบานอ่ะไม่ค่อยมีไปหรอกเพราะว่าผมเอาออกหมดหรือว่าผมจะคัดไอ้ต้นนี้มันแบบดอกยังไม่บานไปเพราะว่าดอกบานๆอ่ะ ผมจะเอา คือจะพูดว่าไงอ่ะคือจะเนี่ยดอกบานๆจะคัดลายต้นขาย นะครับเพราะว่าลูกค้าที่8ต้น500กับลูกค้าคัดลายต้นอ่ะต้นไม้มันจะต่างกันต้นหรือ2ต้นเลยนะเราก็ต้องให้สิทธิ์คนที่เขา พร้อมที่จะจ่ายเงินมากกว่าให้เขาได้เลือกดอกที่เขาต้องการนะครับส่วนคนที่แบบซื้อ8ต้น8ต้น500หรือ18ต้นพันเงี้ยผมก็จัดไม้คะไปให้เพราะว่ามันเป็นไม้เหมาไม้ที่ราคาถูกกว่าแต่ ต้นไม้อะไรก็เหมือนกันทุกอย่างแค่ว่าดอกมันบานกับยังไม่บานเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ18ต้นพัน ไม่ใช่17ต้นพันแหมพูดผิด17ต้นพันนี่17ต้นพันใหญ่ๆสวยๆเลยนี่ขอค่าส่ง100นะครับอ้วนๆสวยๆใช้ได้ครับไม้ก็จะคะสีคะแบบคะลายคะดอกไปนะครับนี่ นะครับก็กำลังจะติดดอกแล้วดอกมันบานไม่ทันดอกบานขึ้นมาก็ลูกค้ามาเอาไปหมดลูกค้าเขาซื้อไปขายครับก็เอารถมาใส่ เนี่ยครับ เนี่ยดอกมันเนี่ยเพิ่งจะเริ่มบานเมื่อวานก็โดนคัดไปหมดวันนี้ก็จะเหลือหลอมแหลมหลอมแหลมหน่อย นะครับเนี่ย ถ้าใครซื้อไม้เหมาก็จะไปประมาณนี้ไปประมาณนี้นะครับบอกกันตรงๆเลยแล้วก็มีไซส์นี่20ต้นพันวันนี้ก็ส่งไซส์20ต้นพันไซส์20ต้นพันก็จะเล็ก นะครับเล็กทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้มีไซส์ใหญ่ไซส์20ต้นพันนะครับ ไซส์20ต้นพัน นะครับ20ต้นพันไม่มีแบ่ง10ต้น500นะครับก็เป็นการขายเหมาครับ ก็อยากให้ทำความเข้าใจ <laughs> ก็พร้อมซื้อไม้ไซส์เล็กก็ผมขายเหมาครับผมไม่ได้กำไรนะผมได้กำไรแค่ค่ากระถางกับค่าดิน20ต้นพันท่านคิดดูดิ ว่าผมจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับพูดถึงว่าถ้ามันได้กำไรอะนะผมจะได้กำไรสักเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ยจะไป20ต้นพันนะครับนี่เนี่ยก็ไซส์บักจ่อยอะครับ ไซส์บักจ่อยไม่มีชุดเล็กนะครับก็ไปชุดหนึ่ง20ต้นพันครับไม่มี10ต้น ไม่มี10ต้น500นะครับไปถ้าจะซื้อแค่500ก็ขอเป็น8ต้น500นะครับหรือ3ต้น500นะครับถ้าซื้อ ไซส์20ต้นก็เป็นไซส์20ต้นพันครับขอค่าส่ง100นะครับไม่มีแบ่งชุดเล็กเพราะว่าเป็นผมไม่มีกำไรแล้วถ้าผมแบ่งชุดเล็กอีกผมก็ยิ่งเข้าเนื้อไปใหญ่เพราะว่า ผมจะได้แค่กระถางเอามาทำใหม่แล้วก็ดินเอามาปลูกใหม่แค่นั้นเอง นะครับเพราะว่า ถ้าท่านซื้อขายหรือเลี้ยงชวนชมมาท่านก็จะรู้ว่าชวนชมไซส์กระถาง6นิ้วเนี่ย ตอนเนี้ยต้นทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่ต้นทุนหมายความว่าออกจากสวนใหญ่หรือออกจากต้นตอออกจากอะไรนี่ต้นทุนมัน50 บาทแล้วนะครับผมขายต้นทุนน่ะผมคิดดูขายต้นทุนยังไม่รวมค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าอะไรที่ผมให้ไปนะ ผมจะเอาแค่กระถางกับดินน่ะมาทำไม้ใหม่ที่ใหญ่กว่านะครับเพราะว่าอันนี้มันโตไม่ทันกันก็ปล่อยไปก็ฝากเรียนท่านลูกค้าขอความเห็นใจนะครับ20 ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับแล้วก็17 ต้นพันขอค่าส่ง100ครับ17 ต้นพันก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับไปดูคลิปเมื่อวานเลยครับคลิปเมื่อวานก็จะเห็นว่า20 ต้นพันกับ17 ต้นพันมันห่างกันยังไงนะครับ แล้วก็จัดชุดไม้จัดชุด3 ต้น500นะครับ ผมว่าจะลงไม้จัดชุด8 ต้น7 ต้น500ผมก็เกรงใจเพราะว่ามันเปิดหน้าร้านแล้วใช่ไหมลูกค้ามันต้องเข้ามาคัดถ้าจัดชุดออกมานี่7 ต้น500นี่หมดเลยนะครับก็เลยขายส่งให้ท่านลูกค้าที่ อยู่ที่จะให้ส่งทางไปรษณีย์ก็เป็นแบบให้เยอะไปกว่าเขาต้นหนึ่งครับก็เป็น8 ต้น500นะครับ8 ต้น500ก็คือจะไปค่าสีค่าแบบค่าลายค่าดอก หรือ17 ต้นพันนะครับก็จะไปค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้คัดดอกเนาะเราไม่ได้แบบดอกบานอะไรคือเราไปเลี้ยงเอาเองคือดอกตุมๆอย่างเงี้ย ผมก็จะให้เพิ่มไปมากกว่าลูกค้าที่เข้ามาคัดในร้านที่เอาดอกบานไปต้นหนึ่งนะเรายุติธรรมกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็มาไซส์ นี่ไซส์กระถาง11 นิ้วนะครับก็ ต้นเดียว400นะครับขอค่าส่ง60นะครับ3 ต้นพันนะครับขอค่าส่งก็ ต้นเดียว400ขอค่าส่ง60 3 ต้นพันส่งฟรีนะครับนี่ดูเลยชอบสีไหนนี่มีชมพูมีเหลืองมีอะไรก็แคปหน้าจอมาเลยครับนี่มีหลากหลายคาร์เนชั่น เนี่ยครับแล้วท่านใดที่สนใจจะเข้ามาที่ร้านมาเลือกมารื้อก็มาดูก็แวะเข้ามาได้เลยครับก็สวยๆครับ ไม้ใหญ่ก็มีนะครับ ไม้ลายกระถางก็มีไม้ลายกระถางนี่มาดูเลยครับนี่ผมก็จริงๆมันก็ต้องให้ลูกค้าที่อยู่ทางออนไลน์ดูด้วยเนาะ นี่ นะครับเนี่ย ชมพูผีเสื้อนะครับต้นนี้กระถางปี๊บเต็มนะครับกิ่งก้านทรงดีมากเลยอันนี้ก็ขอ1,500นะครับแดงอุดมทรัพย์อันนี้บอกไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ขอ2,000นะครับนนขาวอยู่ในกระถางมังกรดำนะครับค่ะอันนี้ชมพูทรัพย์เจริญเนี่ยต้นแม่ที่ผมตัดกิ่งเนี่ยตัดซะจนดูหมดแล้ว นะครับก็โอเคครับมันอยู่บนตอเพชรหน้าวังอยู่ข้างหลังผมก็ทำมาแล้วก็อันนี้เป็น ส้มเหลืองไต้หวันนะครับส้มเหลืองไต้หวัน สวยมากส้มเหลืองไต้หวันมีต้นเดียวแล้วครับเอาไว้ดูเล่นยังกิ่งยังไม่ยาวเลยผมตัดกิ่งเสียบทั้งหมดแล้วนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็เนี่ยครับไม้ลายต้นนะครับอันนี้เป็น <coughs> ตัวทรัพย์เศรษฐีนะครับใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้เป็นพญาเพิ่มทรัพย์ครับนี่ นี่ อยู่ในกระถาง2ปี๊บก้นตื้นนะครับนี่ใหญ่ๆสวยๆเลยก็ขอ 2,000 นะครับนี่เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่ทรงใหญ่ๆสวยๆนี่แน่นๆเลยขอ 2,000 นะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักไปมานี่ สวยมากเห็นไหมนี่ สวยๆเลยเป็นพญาเพิ่มทรัพย์นะครับใครเนี่ยวางหน้าบ้านเนี่ยท่านคิดดูเนี่ยเป็นหน้าบ้านวางหน้าบ้านมันสวยแค่ไหนเนี่ย นี่ครับมีแดงอุดมทรัพย์นี่ สวยๆใหญ่ๆเลยครับขอ 2,000 นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาไม้ลายต้นนี่8ต้นต้นละ800มีเยอะครับก็ดูในคลิปได้เลยนะครับนี่ไม้ลายต้นนะครับ ต้นเดียว800ขอค่าส่ง80บาทนะครับ2ต้น 1,500 ขอค่าส่ง150บาทนะครับ3ต้น 2,000 ส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาโอ้ใหญ่ๆสวยๆนี่ในกระถางครึ่งปี๊บนะครับอันนี้กระถางครึ่งปี๊บ นี่นี้2สีนี่ต้นเดียวนี่อันนี้แล้วก็มีเหลืองนะครับ นี่นะครับก็ ต้นละ800ขอค่าส่งก็80บาท2ต้น 1,500 ขอค่าส่ง150 3ต้น 2,000 ส่งฟรีนะครับเปลี่ยนเป็นไม้ไซส์ใหญ่อย่างนี้นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่ ก็ท่านใดสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับผมเปิดร้านแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดร้านเร็วนะครับนี่คาร์เนชั่นคาร์เนชั่นสวยๆ นี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ก็สวยสวยมากเลยนะครับนี่ ครับก็ ต้นเดียว800ขอค่าส่งก็80บาทนะครับ2ต้น 1,500 ขอค่าส่ง150 3ต้น 2,000 ส่งฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นสีเบจๆนี่บานใหม่ๆจะประมาณนี้ ครับพอบานจะโรยก็จะออกเบจๆหน่อยสวยๆเลย นี่กระถางปี๊บ นี่สวยๆเลยนะครับ ใหญ่ๆสวยๆนี่ท่านใดสนใจก็ทักทายมา นี่ดู สวยไหมอ่ะนี่ โกลเด้นเยีย นี่ ไม้ทรงสวยๆนี่ท่านใดสนใจก็ทักทายมาดูได้เลยครับนี่ เนี่ยต้นละ800ได้ดอกขนาดนี้ดอกใหญ่ๆสวยๆไม้สมบูรณ์นี่ยังไม่ได้แต่งเลย นะครับไม่มีเวลานี่ดูดอกกำลังจะมาเลยครับนี่ ส่วนต้นใหญ่อย่างนี้ชมพูตัวนี้นะครับนี่ อยู่ในกระถาง60เซนนี่สวดทรงองค์เอวสวยมากนี่ครับต้นละ อันนี้ 5,000 นะครับ 5,000 ขอค่าส่งก็400 บาทนะครับ 5,000 ขอค่าส่ง400 บาทนี่รากนี่รากลีลารากสวยมากนะครับนี่ดู อยู่ในกระถาง60เซนนะครับไม้ยังไม่ได้ยกนะครับไม้ยังไม่ได้ยกเพราะว่า มันเพิ่งย้ายมาจะไปขยับเขยื้อนอะไรมันมากไม่ได้นะครับนี่ ครับสวยๆเลยนี่ต้นละ800ขอค่าส่งก็80 บาท นะครับ2ต้น 1,500 ขอค่าส่งก็100เนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้ นี่ดอกสวยนี่เห็นไหม ไม้สวยๆทั้งนั้นนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาดูเข้ามาเลือกดูได้ครับนี่ นะครับอันนี้เป็นระฆังทองนะครับสวยมากนะครับ ก็ยักษ์ก็มีนะครับนี่เห็นไหม สวยๆเลยนะครับนี่ สวยมากสวยมากนะครับตัวเจ้าดอกดกตัวเจ้าดอกดกนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับนี่ตอลีลา นะครับตอลีลาเยอะแยะเลยครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับเข้ามาดูได้เลยครับ นี่ตอลีลาครับทุกอย่างทุกตอก็โอ้โหตั้งใจทำขึ้นมาครับมันไม่ได้ง่ายๆ มันไม่ได้ง่ายๆกว่าจะเลี้ยงกว่าจะตัดแต่งกว่าจะทำให้มันได้ทรงกว่าจะอะไรโอ้ยแต่ละต้นนี่ ยอมรับครับยอมรับว่าตอลีลาเป็นอะไรที่ท้าทายมากมาเนี่ยถ้าลูกค้าดูดิครับ มันมีกี่ต้นเนี่ยมันมีต้นไหนเหมือนกันบ้างไม่มีเลยนะครับมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากแล้วมันเป็นอะไรที่แบบถ้าทำไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเน่าแล้วก็รากเสียเพราะว่าต้องมีการตัดแต่งแบบนี้ ต้องมีรายละเอียดนะครับต้องมีรายละเอียดไม่ใช่ว่าตาสีไม่ใช่ว่าขึ้นมาก็ทำบุบบับบุบบับขึ้นมาไม่ได้นะครับก็จะเน่าก็จะเสียก็จะแบบรากไม่เดินรากเสียรากไหม้เนี่ยครับนี่เดี๋ยวต้องเอาผ้าคลุมละเดี๋ยวต้องรอหน่อย วันนี้แดดแรงด้วยจะต้องเอาผ้าคลุมนะครับเพราะว่าแดดมันแรงมากเดี๋ยวรากเสียนะครับเนี่ย ต้นนี้ดูเป็นมัดกล้ามสวยที่บ้านก็มีนะครับที่ผมลงคลิปไว้ที่บ้านก็ต้นที่4กับต้นที่6ก็คุณป้าสมธรรับไปแล้วนะครับนอกนั้นก็ยังอยู่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ย เพชรบ้านนาสวยๆครับนี่ให้ดอกแล้วนี่ฝนตกก็แทงดอกครับฝนตกก็แทงดอก นี่ดูคู่แลบๆนะครับ จะแทงจะบานละจะแทงบานแล้วนะครับนี่ดูกิ่งก้านใบครับ นี่ครับเป็น F1 นะครับเป็น F1 นี่ แทงสวยๆเลยครับนี่เป็น F1 นะครับนี่ กิ่งก้านทรงนี่ดูหนังช้าง นี่กิ่งก้านทรง ลักษณะชัดเจนครับนี่ดูเป็นหนังช้าง ก็กำลังเพาะ F1 รุ่นที่2นะครับเพาะ F1 รุ่นที่2เพาะ F1 ก็กำลังทยอยเพาะอยู่นะครับ แล้วก็พวกนี้พวกอาราบิคัมย้ายจากกระถาง6นิ้วขึ้น8นิ้วครับไม้ใหญ่แล้วนะครับนี่ไม้ใหญ่แล้วนะครับ นี่ไม้ใหญ่แล้วนะครับตัวเจ้าดอกดกตัวอาราบิคัมตัวหนึ่งนะครับเนี่ย นี่นะครับ จะเรียกว่าเจ้าดอกดกก็ไม่เชิงครับผมว่ามัน นะเรียกเจ้าดอกดกก็ดีครับใครๆเขาก็เรียกเจ้าดอกดกกันเนาะ อันนี้ก็ละในฐานที่เข้าใจแล้วกันผมเรียกเป็น อาราบิคัมสวยๆแล้วกัน เนี่ยครับต้นละ300นะครับผมย้ายขึ้นจากกระถาง6นิ้วนะครับอันนี้ก็ช้ากว่าเขานะครับอันนี้อยู่ด้านหลังก็จะช้ากว่าเขาอันนี้อยู่ด้านหน้าก็จะใหญ่กว่าเขา นะครับเนี่ยครับก็ต้นละ300นะครับย้ายขึ้นมาจากกระถาง6นิ้ว นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาวันนี้ต้นไม้ก็มีเยอะครับ เนี่ยครับ17ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับอันนี้ถ้าเล็กลงมาหน่อยก็ไซส์บักจ่อยไซส์บักจ่อยเดี๋ยวหาไซส์บักจ่อยให้ท่านลูกค้าดูเนี่ยไซส์บักจ่อยก็จะประมาณนี้กิ่งก้านนะเท่ากันแต่โคนมันจะเล็กเนี่ยครับไซส์บักจ่อยก็จะมีปนเล็กและไม่ต้องกลัวนะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะได้20ต้นพอดีนะครับเกินให้ทุกเจ้า ไปเช็คดูได้นะครับไปเช็คดูได้นะครับเกินให้ทุกเจ้า21 22 23ต้นใส่ไปครับเพราะว่าผมต้องการกระถาง เพราะมันอยู่อย่างนี้กว่ามันจะโตก็อีก3เดือนกว่าจะโตทันเขาก็ขายไปเถอะนะครับไซส์บักจ่อยก็20ต้นพันขอค่าส่งก็100นะครับไม่มีตัดครึ่งนะครับแล้วก็17ต้นพัน17ต้นพันก็จะประมาณนี้ นะครับเนี่ยจะประมาณนี้ก็จะใหญ่กว่าบักจ่อยนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ก็อย่างเงี้ย ก็จะค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนี่ดอกกิ่งก็กำลังจะแทงดอกอย่างเงี้ยครับไปก็ไปดอกตูมอย่างนี้ดอกบานจะไม่ค่อยมีไปนะครับเพราะว่าผมจะเด็ดออกเพราะผมกลัวยอดเน่า นะครับตอนนี้ขอเลยครับก็คือผมขอเด็ดออกนะครับถ้าดอกบานถ้าใครจะไม่ให้เด็ดก็บอก ก็ทักมาบอกเลยไม่ต้องเด็ดนะปล่อยมันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับถ้าไม้ลายต้นเนี่ยอย่างเงี้ยจะไป แต่ถ้าอย่างเงี้ยจะเด็ดนะครับเนี่ย ก็แล้วแต่จังหวะนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนก็ตกเมื่อวันซืนก็ตกอย่างเงี้ยครับพอไม้มันถอนแล้วดอกบานแล้วพอใส่ในกล่องเนี่ยไปถึงลูกค้าในยอดเน่าแน่นอนเน่าโอกาสเน่าสูงอ่ะจะบอกแน่นอนก็เดี๋ยวก็เวอร์เกินนี่ อ่ะ3ต้น500นะครับขอค่าส่ง60หรือ8ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับใหญ่ๆอ้วนๆสวยๆนี่ ท่านใดสนใจทักทายมาได้เลยครับมีคะสีคะแบบคะลายคะดอกไปอันนี้ก็เหมือนกันครับจะไปตุมๆนี่ถ้าบานๆนี่ก็จะเด็ดออกนอกจากลูกค้าบอกว่าฉันสั่งแล้วไม่ต้องเด็ดนะไปอย่างนั้นเลย ก็จะทำให้ครับก็จะไม่เด็ดนะครับก็จะไม่เด็ดบอกเลยครับบอกได้ผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าไม่ได้บอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ พอมันมีปัญหาก็มาบ่นใส่ผมบางทีผมก็นอยนะก็คือแบบ ทุกครั้งที่ผมลงไม้อย่างเงี้ยผมก็จะบอกนะถ้าพวก8ต้น500หรือว่าไม้คละอย่างเงี้ยครับก็จะบอกค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนะครับไปก็จะตุมๆไปนะครับดอกบานก็มีเหมือนกันแต่จะไปน้อยถ้ามีบานก็จะเด็ดออกผมก็จะพูดอย่างนี้ทุกครั้งนะ แต่ก็จะโดนบ่นว่า วันนี้ก็โดนบ่นก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำความเข้าใจกันแล้วกันเพราะว่าผมบอกอย่างนี้ทุกครั้งก็แล้วแต่ลูกค้าครับแล้วแต่ถ้าลูกค้าจะกรุณานะครับ เพราะว่าผมก็ จริงใจอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่สวยเหมือนในคลิปหรือไม่สวยเหมือนในรูปมันจะสวยเหมือนไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไม้ท่านสั่งแค่8ต้นแล้วไม้ผมมีเป็นพันเป็นหมื่นต้นแล้วพอตอนผมถ่ายรูปใครมั่งอ่ะมีใครมั่งเนี่ยถ่ายรูปจะถ่ายอย่างนี้ไปให้ลูกค้าดู มันไม่มีหรอกครับคนถ่ายรูปก็ต้องถ่ายเรื่องที่มันเนี่ยติดดอกอย่างนี้ ถ่ายไปให้ว่าไม้เราเนี่ยดอกประมาณนี้คะสีคะแบบไปนะครับ ไม้จะไปคะสีคะแบบไปนะครับเนี่ยครับมีใครมั่งเนี่ยครับส่วนใหญ่เขาถ่ายรูปเขาก็ถ่ายอย่างนี้กันไป นะครับ เขาก็ไม่มีใครหรอกถ่ายรูปเขียวอย่างนี้นะครับเนี่ยเขียวอย่างนี้แล้วลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าสีประมาณไหนลูกค้าก็ไม่รู้ใช่ไหมครับก็ต้องถ่ายที่ติดดอกไปแล้วว่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับไม้จะไปคะแบบคะดอกนะครับ แต่พอไม้เดินทางผมก็จะบอกนะไม้เดินทางก็คือว่าทางดอกบานผมก็จะเด็ดออกนะครับไม้ก็จะแทงตุมๆไปนะครับผมก็บอกทุกครั้งนะครับไม่ใช่ว่าไม่บอก นะครับเพราะว่าเนี่ยบางทีขนาดบอกแล้วก็ยังโดนบ่น นะครับก็ไม่เป็นไรครับมันต่างจิตต่างใจนานาจิตตังแล้วแต่ลูกค้ามีสิทธิ์บ่นนะครับแต่ว่าต้องให้เข้าใจเหตุผลด้วยว่าเหตุใดหรือยังไงหรือแบบไหนไม่ใช่บ่นแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็ ไม่มีความเข้าใจอ่ะแต่จะมาพูดบางทีมันก็เป็นเงาสะท้อนหาตัวเองว่าแล้วชีวิตตัวเองมันจะเหนื่อยมันจะลำบากขนาดไหนในเมื่อไม่ได้ทำความเข้าใจก่อนแต่ว่าว่าแล้วหรือบ่นแล้วหรือว่าทึกทักไปเองแล้วอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าความเข้าใจไม่ตรงกันทั้งที่มีการเจรจามีการบอกมีการแจงรายละเอียดกันแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้วิจารณญาณหน่อยครับในการแบบในการพิจารณานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายครับไม่งั้นแบบงงอะครับอ้าว เราก็งงว่า ทำไมนะ เขายังบ่นเพราะว่าเราแจ้งเขาไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ก็คือ อ้าวนี่ลูกไม้นี่ ลูกไม้กระถางจานนะครับนี่700ส่งฟรีนะครับนี่ แสงทอง700ส่งฟรีแล้วก็ตัวนี้ นี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2นะครับ700ส่งฟรีกระถางจานใหญ่ๆสวยสวย เฮ้ยมีอยู่แค่นี้แหละกระถางจานหมดแล้วแล้วก็มีต้นนี้ตอลีลาต้นนี้มีแสงทองต้นนี้ ใหญ่สวยมากเลยนี่ว่าจะเอาขึ้นทำตอใหญ่ลีลานี่รากมันได้แล้วผมว่าจะขึ้นทำแล้วนี่ใครจะเอาตอนนี้ก็700ส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็ มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะครับนี่ผมวนให้ดูเลย360 องศามา คนลงคลิปเขาชอบวนกันอย่างนี้ไม่ใช่หรอ <laughs> ผมวนนี่คือผมหมุนตัวนะเนี่ยครับ ก็ที่ร้านก็เป็นร้านเล็กๆอะครับใครบอกว่าไปสวนผมบอกว่ามันไม่ใช่เป็นสวนครับมันเป็นร้านเล็กๆเป็นร้านเล็กๆที่ทำขึ้นมาเพราะว่าอยากทำครับเพราะว่าที่บ้านไม่สามารถเปิดให้ลูกค้านอกเข้าได้เพราะมันอยู่ในซอยลึกแล้วก็ที่บ้านมีคนแก่มีคุณอาอยู่ก็ไม่อยากจะแบบให้คุณอาไม่สบายใจเรื่องพวกนี้ก็มาเปิดตรงนี้ดีกว่านะครับก็เป็นเนี่ยที่โล่งโปร่งสบายนี่ดูฟ้า <laughs> ไม่มีเมฆสักก้อนเลยวันนี้เนี่ยครับเนี่ยที่โล่งโปร่งสบายมี UFO คอยบินตอนกลางคืน นะครับเนี่ยสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับแล้วก็ ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับความซื่อสัตย์และจริงใจจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถึงเจออุปสรรคขวากหนามถึงเจอปัญหาแล้วก็ พระเจ้าจะคอยดูแลช่วยเหลือเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยดูแลช่วยเหลือเราและธรรมชาติก็จะคอยดูแลช่วยเหลือเรา นะครับก็เหมือนเราร้อนๆมาแล้วก็ได้หลบร่มแล้วก็มีลมเย็นๆนะครับเนี่ย ผมบางทีผมไม่อยู่ตรงนี้ผมก็รู้สึกได้นะครับว่าชีวิตจริงๆแล้วมันไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่า ที่ที่อยู่และสบายใจ ทรัพย์สินเงินทอง มันไม่ได้คำตอบมันก็เป็นสิ่งที่สามารถต้องอยู่ให้ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกทางใจมันไม่มีเรื่องทรัพย์สินเงินทองมันเป็นเรื่องความสบายใจล้วนๆเลยนะครับใครที่ได้มายืนอยู่ตรงจุดผมแล้วก็อายุเท่าผมแล้วได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็ มันจะมีความเข้าใจอะไรที่ตอนวัยรุ่นตอนอะไรเราไม่มีหรอกนะครับตอนนี้เวลานี้ถึงจะเข้าใจว่าอ๋อชีวิตมันต้องการอะไร นะครับเนี่ย ชีวิตผมต้องการดอกสวยๆอย่างเงี้ยครับ ต้นไม้สวยๆแล้วก็ขายได้ตังค์ <laughs> อันนี้ก็เป็นพูดเรื่องจริงนะครับก็คือขายได้ตังค์และมีความสวยงามเนี่ยอยู่ท่ามกลางดอกไม้แล้วก็มีรายได้ แล้วก็สามารถ เขาเรียกอะไรนำเสนอผลงานที่เป็นความ เป็นของเราอะนะครับทำออกมานะครับมันก็มีความสุขตรงที่ว่าเราไม่ได้ ไปเป็นลูกจ้างใครแล้วก็เราไม่ได้แบบ ไปเหมือนไปก๊อปแบรนด์อะไรใครมาก็คือเราทำของเราออกมาแบบนี้ ใครพอใจผลงานเราเขาก็จะมาแวะเวียนเข้ามาดูเข้ามาเลือกชมถ้าใครไม่พอใจผลงานเราเขาก็ไปซื้อที่อื่นนะครับเราไม่มีการบังคับไม่มีการแบบนำเสนอเวอร์เกินจริงอะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ